คุณหนุ่มกรรชัย
หนุ่มกรรชัย
จะมาขอสัมภาษณ์
อืม
เราสั่งยังเราสั่งยัง
นี่คนนี้เส้นเล็กบอกไปสั่งตามสบายเลย
พี่เจ้าของร้าน
เล็กครับ
นี่
อร่อยอร่อยอร่อย
แซ่บหลาย
อุ้ยอร่อยเนี่ย
ยังไม่ได้ปรุงเลยนี่
นี่ไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย
เอาเอาดีๆทนายพูดดีๆอ๋อขอบพระคุณค่ะ
อร่อยไงครับอร่อย
แซ่บ
อร่อยขอบคุณค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอาวางไว้นี่แหละไม่หายหรอกจะอยู่นี่
นี่นะครับวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อร่อยที่สุดที่กกอก
แต่ว่าดังที่สุดในประเทศครับตอนนี้
ดังที่สุดในประเทศเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ส่องหน้าก่อนคุณโล
ทนายตั้มกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ท่านนะคะมาเที่ยวที่บ้านลุงพลในครั้งนี้นะคะ
ถ่ายไกลๆหน่อยนะ
ถอยหลังนิดนึงเนาะให้เรากินข้าวเนาะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เดินออกมา
กินก๋วยเตี๋ยว
หน่อยให้ทนายกิน
ถอยมาอีกหน่อยให้ทนายรับประทาน
เห็นไหมพี่พี่ยูทูบเบอร์น่ารักจะตายพอทานก็ถอยเข้าไปนะ
อ่า
เราไม่เป็นไรครับเราถ่ายด้านหลัง
ไปดีกว่าก็ปล่อยให้ทนายกินหน่อยถ่ายไกลๆหน่อยครับ ก็ให้ให้เวลาเป็นส่วนตัวหน่อย
อ่าอ่าโอเค
เดี๋ยวทนายตั้มเขาเพิ่นกินบ่แซ่บนะครับ
ตายตายตายฮัลโหลผู้กองพอดีผมอยู่
ปิด
เฮ้ยพอดีผมผมสัมภาษณ์นักข่าวอยู่สัมภาษณ์นักข่าวอยู่เยอะเลยพอดีผมให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ เยอะอยู่เยอะ
อ่าโอเควางแล้วเปิดเสียงได้ครับ
แล้วที่นี่นอกจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีอะไรอื่นอีกไหมครับเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละค่ะ
มีของบ้านผู้ใหญ่
บ้านผู้ใหญ่ตรงไหนนะครับ
อยู่ตรงกลางครับตรงหน้าทางเข้าวัด
โอ้ทนายตั้มยังไม่ได้ไปเจอผู้ใหญ่บ้านบอก
เลย
ครับ
ตอนนั้นก็มีน้ำปั่นหมอหนุ่มครับมะพร้าวมะพร้าวปั่นนมสด
อืมเมื่อวานลุงพลซื้อกินแล้ว
ครับผมอ๋อทนายตั้มกินเลยครับ
กินแล้วครับ
นี่ของหมอหนุ่มนี่ครับ
เอ้าเหรอโอ้โหอร่อย
หมอหนุ่มหักกระดูกหมอหนุ่มจัดกระดูก
จากกระดูกเดี๋ยวผมจะเปิดอยู่ตรงข้ามโอวิจิครับจะจัดกระดูกทำมา ยี่สิบแปด ปีแล้วครับ ตอนนี้สี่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 ห้าพระลุงพลครับ
ไอ้เนี่ยเหรอจากกระดูกเหรอ
มันจัดกระดูก
จัดกระดูก
จัดกระดูกคือทำมา ยี่สิบแปด ปีแล้วครับ
ทำจัดจัดยังไงครับ
ใช้ผ้าแล้วก็ดึงครับ ผ้าห่อศพแล้วก็ดึงเลยจากกระดูกคนที่เป็นหมอนรองกระดูก
จัดจัดกระดูกเข้าที่
ยายลองเอาอะไรไหม
เปล่าค่ะ ไม่เอากลัวลิปสติกออก
ขอกลัวลิปสติกออก
ค่ะนะเอ้ยน่ารักเจีย
รูปอะไร
รูปหนูโดนดึงรูปไปแล้วว่าหนูเป็นคนตัดมา ขำไหม
ขำ
แล้วหนูทำไงบอกหนูหน่อย
จะทำยังไงอะ
ใครตัวมันใช่ไหมตลกมาก
โอ้ยอันนี้นะเอามาจากไหนสวยจังเลย
แค่ช่วงเป็นช่วง
มาจาก
อืม
อยู่ใกล้ๆค่อยนะอยู่ใกล้ๆค่อยชอบอยู่ใกล้ๆไม่ได้ค่อยแพ้ความหล่อ
ใกล้
แพ้รัศมีก้องไกล ติดเอาความหล่อนะแม่
จริง ๆ มามาบ้านกกอกต้องกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
จ้า
สะดุดไหมครับ
สาม อ่าไม่มีเน็ตจะไลฟ์สดไม่มีเนาะ
ไม่สะดุดแล้วสะดุดสะดุด
ไม่มี
ใช้ Wi-Fi ผมครับมีไหม
โอ้ยมาตั้งไกลมันไม่ถึงหรอก
สะดุดยังครับ
ที่นี่ใช้สัญญาณของอะไรครับถึงจะชัดเจน
ไอ ที โอ ที ครับ
จี โอ ที เหรอ
ครับ ไอของทูด้วยเนาะอ๋อเอ่อ Wi-Fi หรือว่าโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์อะครับ
ซิมซิม เอ เอส ครับ ถ้าดีแท็
เอ เอส ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ครับ
อ๋อ
วันนั้นใส่ไม่ติด
อืม
โอ้ยายใส่กล้องไป ไปมานี่ทนายเวียนหัวหมดเลยได้นี่เวลา เอฟ ซี ดูนะ
ที่นี่ดีแท็กไม่มีครับสัญญาณครับ
โอ้โหดีแท็กไม่มีเลย
มีแต่ทูกับ เอ เอส ครับ
โอ้ยเจ้าคือใส่หวานแท้
นิดเดียวเองครับ เผ็ดนะครับ
เกือบชั่วโมงแล้ว เกือบชั่วโมงแล้ว
โอ้แต่ร้อน
ไม่เขาบอกเขาบอกว่าสองสามวันจะร้อนก่อนแล้วจะค่อยเพราะว่ามันจะจับทิศทางว่าเราใช้งานยังไงบ้าง
ร้อนแล้วก็เดี๋ยวก็หนาวเนาะ
เขาบอกมันจะร้อนก่อน จะดูว่าเราจะใช้จับทิศทางของเราว่าเราใช้งานหนัก
ไปสั่งพี่นัทเร็ว
เนี่ยจะไปศาล
สั่งพี่ สั่งพี่
เลยนะ
สั่งพี่เบียร์เนี่ย
เขาบอกอ่ะ เดี๋ยวให้เขามากินเองมานั่งกินที่นั่น
เออไม่เรียกเขามาด้วยเนาะ
เขาทำงานอยู่
บอก
อ๋อมันรหัสเก่ามันมีสองรถ
เรียบร้อย อ่านหน่อยดู
น้องบาวิวอารักขาทนายเหรอ น้องบาวิวเห็นเห็นอยู่อยู่อย่างเงี้ยกับทนาย
คือพี่ๆใจเย็นนะคะยายรองแกนั่งกับทนายแกคุยกับทนายนะคะแก
ไม่ได้คุยเขากินอยู่
ยายรองแค่นั่งกับทนายเฉยๆนะคะพี่ๆใจเย็นนะคะ
มันนำเข้าไง
อยากได้ยินเสียงทนายอย่างเดียวให้กินก่อน
ผมโดนเครื่องหนึ่งผมโดนร้อยยี่สิบแต่โน้ตสิบไม่เป็น นำเข้าไง มันไม่แก้ให้เรานะ ตอนนี้ได้ได้รายได้จาก YouTube ยังครับ ยัง
ได้แล้วยังไม่ไปเบิก
มันได้ยังไงผมก็งง
อืมแล้วตอนไลฟ์สดอะครับทำยังไงเปิดรายได้อะ
เปิดแล้วได้บอกยังไม่เป็นบ่เดี๋ยวยายสอนให้
ไม่มันต้องเปิดเปิดตอนไลฟ์หรือว่าก่อน
จ้าตอนไลฟ์ก่อนก็ได้
เดี๋ยวทำมาจากไหนดูกัน สมมติว่าอันนี้ของผมนะ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ปึ๊บ
อืม
มันจะขึ้นตัวบวกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ปั๊บ
อัพโหลด
อ่าแล้วก็
ถ่ายทอดสดให้ผมดูหน่อยนะ
ปั๊บ แล้วก็ตั้งค่าอย่างนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ
อ่า
แล้วก็
ทนายตั้มมาบ้านกกอกแบบนี้เหรอ
แล้วก็มานี่ครับคำว่าตั้งต้องตั้งนะครับ เด็กผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ไปปุ๊บแล้วก็ต้องตั้งตัวนี้นะครับ
อ่า
รายได้ตัวนี้
อ๋อ
เนี่ยจะเลื่อนด้วยสุดเลยครับแล้วตั้งค่าเนี่ยครับตัวนี้อย่าไปเปิดนะครับเพราะมันแบ่งรายได้ให้คนอื่นเขาเราเปิดตัวนี้ตัวเดียว
อ่า
ทำมันเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้ปุ๊บรายได้มันจะเป็นอย่างเงี้ย ให้อ่าน
ง่าย
เสียค่าโฆษณาให้เขา
อืมให้ใครอะครับ
ให้กับ โฆษณาอะไรก็ได้ครับเขาจะแบ่งรายได้ให้เขา ที่ขึ้นมาหน้าจอเรา
เนี่ยลองพี่ลองออกย้อนย้อนกลับไปผมดูอีกรอบหนึ่ง เข้าตรงนี้
เดี๋ยวทนายลองทำนี่ดีกว่า แล้วกดครับ YouTube ครับ ครับจริงๆเครื่องหมายบวก
พิมพ์บวกถ่ายทอดสด
แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ
ชื่อ แล้วก็
มันมี
ตัวเลือกเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติม
ต้องตั้งเด็กผู้ใหญ่ครับ ตรงนี้ครับ
ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ต้องจำกัด
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าตัวเลือกเพิ่มเติม
อันนี้เลื่อนเลื่อนไปครับอ๋อ
นี่นี่การตั้งค่าขั้นสูง
ขั้นสูง
มี
อ่ะแต่อะไรเอาใหม่ดีกว่า มันไปโดนอะไรเอาใหม่ครับ ครับ นะครับสมมติว่าเราตั้งมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ตั้งอะไรก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ไปอันนี้ตั้งเด็กผู้ใหญ่อะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็เด็กผู้ใหญ่อะไรก็ได้เลือกแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ
ๆคลิปแค่นี้นะคะ
ตัวเลือกเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ